เหลียวเห็นหน้าลูกอ่อนปัจจัยแข็งบัดนี้แม่ โอ้ยเจ็บว่ามันสิตายเหลียวเห็นหน้าลูกอ่อนปัจจัยแข็ง เห็นหน้าสีจอมแพงแม่ก็ดีใจ ยาว ใหญ่เป็นนางใหญ่เป็นเท้าให้ทำตามหน้าทีม ผู้ชาย20 ปีอายุพ่อบวชได้ ฟังไว้นะชื่อเอาคุณของพ่อแม่เจ้านักเก่งเจ้าผู้ผาอนุโมทนาบุญพ่อแม่เฮา ในข้าวนี้ ก็ให้มีบุญอยู่นำสู้เจ้าอยู่สวย บวชศึกมาให้ลำลาบให้รวยรวยให้เจริญโชติช่วงนอสมมุง แม่ลาดังไม้สัทธาไทยปวงแต่งทาง โอ้ยน้อง ลันนา บาทนี้บวชหน่อยบวชหลายก็แล้วแต่เข้าไปในลมกาสาวพัดปฏิบัติจังไหนแน่อวยใส่ไล่ไงให้น้องป้อนที่ได้รักอนุโมทนาเป็นเสียงแค้นเสียงลำโฮมของบุญของบวชจักน้อยสกอนบุรุไอ้หมอแค้นเท่าบัด
ขอเติมจากท่านอาจารย์ไพบูลย์ก็แล้วกันเนาะขออนุโมทนาบุญ กล่าวพ่อเป็นสังเขปเนาะอีพอเนาะบวชต่อบุญแท่นคุณเป็นจังใดเน่ คุณของพ่อของแม่ มือนี้ตัวผู้ขาสาวหมอลำสิขอกล่าวตามเรื่องเล่าแต่เขาได้ตามเป็นของดีเลิศล้ำสืบทอดกันมาตามทางศาสนาคำสอนพระเจ้าให้บ่ลูกบ่เต้าเป็นพระเป็นสงฆ์นุ่งสบงสังฆาผาดบ้านเนี่ยละเรียกว่าสมมุติสงฆ์ใส่เครื่องทรงสีเหลืองย่อมฝาดตามพุทธานุญาตกล่องเก่าเดิมหน้าการบวชนี้ต้องลาเคหังเคยอยู่ลาจากพวกจากหมู่จากมิตรวงศาลาจากให้จากนาทรัพย์สินบ่เกี่ยวบ่มีกันนวงเดียวนี่สินพัวพันแฟนหรือเมียคือกันให้ไล่ลาตัดขาดนุ่งผ้าเหลืองย่อมฝาดกุนเขี้ยวแถวหัวตำยิดบวชเป็นจัวถือศีล10 ข้ออุปสมบทต่อจากบรรพชาหันอื่นตามภาษาบ้านเฮามาบวชนาคเนาะแม่เนาะบัดนี้สาวหมอลำสิขอเตือนนาไข่ไว้พ่อให้ว่าเจอเอา นาคทุกคนเด้อเจ้าบวชไม่ให้เป็นสงฆ์บัดนี้สงเสียละเสียพระพรตอนต้นกามแม่นั่นทั้งกามเยอะเท่าเสพมูสายละเว้นคำเล่นเบาบ่จริงพูดเกี่ยวยิงมันต้องสั่งข้าเพิ่นสั่งตอนวิเทละโพพระอาทิตย์ไปแล้วเศร้าห้ามบ่ให้ฉันมาลานั่นของหอมบ่ให้ใส่ปานาธารณะมันธนาวิภูสาพระองค์ตาสั่งไว้มันจะต้องบ่ให้ทำร่างกายเฮาอีกซ้ำเบิดทุกอย่างอธิบายว่ามาพันติแปลว่าเฮานี่รับในสูตรธรรมเบิดแล้วอุจจาสายนะมหาสายนะอภมจาริยาเวนัจักขีตวาทิตาวิสุกากว่ามาเบิดแล้วอุปชา คันเพิ่นสั่ง โอโลมปฏิโลมกรรมฐานกะตัง สามครั้งนอกว่าไป แล้วก็ได้บอกบอนนกเกษาว่าตะโจท่านตาโลมานักขาเรียกว่าปฏิโลมมัวคือโยมเด้อพาตั้งกันละพันสินโยมมาเว้ากันเล่นตัวกันได้อยู่ โยมโมตัวหยอกสู่กับพ่อได้ว่าซื่นใจพระนี่ตัวบ่ได้สินนางพังโยมให้มันสมมันดาเลี้ยงมาเนาะแพงเจ้า ตั้งแต่น้อยท้อง10 เดือน แม่ท้องไข่ มันสิรนปันใดแต่แม่ทนทุกกันละแสนโอเวทนาทั้งพองอิดเมื่อยหลาหนักหน่วงทั้งในสิไปมาทางไหนก็คอยไปอันต่ำตองยานบุตาในทองอันตรายค่อยค่อยย่าง ค่อยค่อยลูกค่อยค่อยนอนย่านทับลูกเด้ออยู่ทองระวังไว้คอยถนอมใหญ่มาแล้วแม่ก็หาผ้าอ้อมไว้ทาหอพันคิงย่านลูกหนาวเป็นหวัดปอดบวมหรือไข่นอนขังไฟอาบน้ำห้อนอาหารกินแม่นเขากิน ลูกหน่อยขี่แมวมืองุมไว้ปานนั่นละแม่เพียนนุ่งสินเหียนประสงค์ต่อรองรับนอนบ่เต็มตาลับแต่ลูกเฮาขันยังหน่อย ขอบคุณค่ะ หาแนวอ้อยแนวปอนนอนยี เอาขี้ ผ้ ง เห็นลูกหัวแม่กะห่าวเอาใจตั้งวางเงียงฟังเป็นป่าเงียงป่ากังป่านางป่าลาดใหญ่แม่กะกินละโน บ่ได้ เลี้ยลิ้นเห็นเพิ่นกินอยากจนสั้นดินดินแม่กะคอยโนโอสาเพิ่นเลี้ยงเฮามันถูกซ้ำไหนแต่ข้าวหน่อย ใหญ่มาแล้วบวชให้ ท่านคุณนกของเพิ่นคำโบราณว่าไว้ ข้าวกี่ดอกก่อนหลังบวชบ่ตั้งเฮียนทำนอศึกษาบ่ทองศีลภาวนาเหตุของนกของเจ้าต้องแทนคุณนกของเขาขยมเอา ขันไปทรง บวชประสงค์อยากได้บุญนั่นจะค่อยดีบวชวันนี้อย่าโลภมากโลภาอันได้ผิดก็ให้ละคอยระวังศีลแก้วศีลธรรมงามแล้วคุณความดี คนใด สามบวชเข้ามาเป็นพระโลภหลายเพิ่นสั่งซ้ำโยมบ่นำมาให้ของท่านเพิ่นขานทรง เป็นสาวกของพระองค์รักษาไว้อย่าให้เปิ้นบ่ทำเจ้า เพิ่นลาสั่งสอนอย่าลืมเด้อเพิ่นลาสั่งสอนเด้อแฟนเด้อ โอ้ยน้อง แฟนฟัง
เมื่อนี่ปูญาตายาย คุณแม่ท่องศูนย์ชินภาพก็ดีเนาะผู้เป็นภรรยาของคุณพ่อน้อย เพิ่นกับภาคภูมิใจ ได้บวชลูกบวชหลานเอาละบุญกุศลส่วนนี้น้องศิริลักษณ์กล่าวมาแล้วก็ดีน้อง นิรันดร์หน่อยลบบุญกล่าวมากก็ดีนะครับดวงวิญญาณอีพอของเฮาสิได้รับหรือบอได้รับแท้ๆละคุณแม่ได้รับแท้ๆละคุณพ่อพอเฮาฝากไว้กับ เจ้าแม่ธรณีพร้อมที่ว่าอาหักเพิ่นเป็นสักขีพยานพร้อมเพิ่นก็ยังได้กล่าวไว้ว่าสักเคกามเมจรูเปคิริสิขะรัตเตจันตริเควิมานีที่ปีระเทจคามเมตรุวนะคะหเนเคหะวัตุเมเคเต ภุมมาจยันตุเทวาสลทะละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธาโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรอะยัมมทันตาธัมมสวนกาโรอะยัมมทันตาธัมมสวนกาโรอะยัมมทันตา จุดธูปจุดเทียนลั่นของลั่นของเด้อบาดนี้ไอ้ไพบูลย์เสียงทองและน้องๆสีลำลองเป็นตัวแทนเจ้าภาพ แทนจิตแทนใจเจ้าภาพล่ำเล็กเด็กหาดวงวิญญาณคุณพ่อหน่อยปทุมสังเด้อได้ยินเสียงเงียบเอินได้ยินเสียง ของเสียงกองแสงผู้แสงตะไลได้ยินเสียงเงียบเอินเชิญเจ้านั่นด่วนมา คุณแม่ตามเอ้ยแม่ท่องศูนย์ก็ดีเดิม ก่อนเดือนไพบุญเสียงทองพร้อมทีมงาน ขอกล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณเจ้าศรัทธาทุกทวนนามเมื่อในตัวผู้ขาได้มาลำแจกใจ ฉลองกองบวชฉลองอัฐิอุทิศหาคุณพ่อน้อยของเงาพวกเราตายสาธุสาธุสาธุเด้อหากว่าดวงวิญญาณคุณพ่อน้อยปทุมสังมีจริงสิ่งสถิตอยู่บนไหน ขอบคุณในแม่เด้อ ได้ยินเสียงเกินเสินเจ้า ให้ด่วนมา เสินมานั่งอยู่นี่มาฟังคอยเจ้าผู้ลำเมื่อนี้คนเมียเจ้าภาพทุกๆกรรม ได้มาหอมในงานได้มาทานลายแนวเครื่องกินของใส่จังได้ไว้พรให้ศรัทธาไทยทานเจ้าทุกท่าน ผู้ที่พลมาทานมีผู้หลายผู้น้อยบุญใด กลัวสู่คน กลัวสู่ คน โอ้ยโอ้ยลัน อ้าวคณะเจ้าภาพมีเจตนาล่มมีผ้าเข่าข้าวหวานลูกหลานแตงแมนบอ พร้อมทั้งเงินบาทแบ่งเตรียมท่านแล้ว ให้เรามาเสด้อสิรวมบุญเวทีน้ำกะเอาผ้าเข่าขึ้นมาจุดถูก จุดเทียนบอกอีพอน้อย ปทุมสังเขาเด้อหมอลำไพบุญสิลองท่า บาดนี้คุณแม่ แม่สิริมาเอ้ยผู้เป็นเจ้าภาพบวชลูกชายเนาะ มือนี่สร้างน้ำกระทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปหาคุณพ่อน้อยปทุมสังของเฮา หากว่าดวงวิญญาณ คุณพ่อน้อยปทุมสังอีจ